โอลิเวอร์ กลาสเนอร์กล่าวว่าพาเลซคู่ควรกับชัยชนะเหนือลิเวอร์พูล โอลิเวอร์ กลาสเนอร์ผู้จัดการทีมของคริสตัลพาเลซกล่าวหลังเกมที่เอาชนะลิเวอร์พูลว่า ทีมของเขาสมควรได้รับผลการแข่งขันครั้งนี้อย่างแน่นอน พร้อมกับยกย่องทั้งผู้เล่นตัวจริงและตัวสำรองที่มีส่วนร่วมจนสามารถพาทีมคว้าชัยชนะได้สำเร็จ เราสมควรได้รับชัยชนะ ครึ่งแรกเราเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมและขึ้นนำ แน่นอนว่าลิเวอร์พูลกดดันจนได้ประตูตีเสมอ แต่ผมก็พอใจกับปฏิกิริยาของทีมเรา โดยกุนซือชาวออสเตรียกล่าวเสริมว่านักเตะทุกคนมีความสำคัญและมีส่วนร่วมกับชัยชนะครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรอง ผมภูมิใจกับฟอร์มการเล่น เราแสดงบุคลิกและความมุ่งมั่นเพื่อชัยชนะเสมอ แฟนบอลและทุกคนที่อยู่ใกล้ชิดสโมสรสมควรได้รางวัลแห่งค่ำคืนนี้ นอกจากนี้เขายังชื่นชมการทำงานหนักและคุณภาพในเกมรุกของลูกทีมว่า นักเตะของเรามั่นใจมากพวกเขาวิ่งได้เยอะการจ่ายบอลและการวิ่งเข้ากรอบเขตโทษยอดเยี่ยมจริงๆ เราจะวิเคราะห์เกมนี้ต่อไปแต่สิ่งสำคัญคือผมบอกกับนักเตะว่าต้องสนุกกับค่ำคืนนี้ เพราะการพักฟื้นที่ดีคือการได้เฉลิมฉลองกับช่วงเวลาแห่งความสุขแบบนี้ ไม่อย่างนั้นคุณก็ควรถามตัวเองว่าทำไมถึงเล่นฟุตบอล อีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจก็คือ อิสมาอิลาซา เขานั้นก็ดูเหมือนจะเป็นนักเตะที่ชื่นชอบการลงเล่นเจอกับลิเวอร์พูลเป็นพิเศษ โดยตั้งแต่สมัยที่เขาค้าแข่งกับทีมวัตฟอร์ด เขามักสร้างความวุ่นวายให้กับแนวรับของหงส์แดงอยู่เสมอ และเมื่อย้ายมาอยู่กับคริสตัลพาเลซเรื่องราวก็ยังคงดำเนินต่อไป โดยที่ในเกมล่าสุดซาทำประตูใส่ลิเวอร์พูลได้อีกครั้ง ทำให้สถิติส่วนตัวของเขาในการเจอกับทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์นั้นยิ่งน่าทึ่งมากขึ้นไปอีก โดยในทุกรายการเขายิงได้ถึง 5 ประตูจาก 8 เกมที่ลงเล่นเจอกับลิเวอร์พูล ซึ่งมีเพียงการเจอกับแอสตันวิลล่าเท่านั้นที่เขาสามารถยิงได้มากกว่า 8 ประตูตลอดอาชีพในการค้าแข้งที่อังกฤษ นอกจากนี้ซายังทำสถิติในศึกพรีเมียร์ลีกได้อย่างสวยหรู โดยที่สามารถยิงประตูได้ติดต่อกัน 3 นัดรวด เป็นครั้งแรกในเส้นทางการค้าแข้งของเขา ก็เรียกได้ว่าอิสมาลาซา กับการลงเล่นเจอกับลิเวอร์พูล แฟนบอลก็แทบจะมั่นใจได้เลยว่าเขานั้นก็จะมีโอกาสทำประตูได้ ในส่วนของบทสัมภาษณ์ของอาร์เน่สล็อตหลังเกม อาร์เน่สล็อตนั้นก็ออกมาให้สัมภาษณ์หลังความพ่ายแพ้ต่อคริสตัลพาเลซโดยยอมรับว่าทีมของเขามีปัญหาหลายด้าน โดยเฉพาะกับการรับมือกับลูกตั้งเตะ และการเจาะเกมรับที่เหนียวแน่นของคู่แข่ง โดยที่เขากล่าวว่าครึ่งแรกมันยากมากพาเลซเล่นได้ดีและสมควรนำ 1-0 และเรายังโชคดีที่ตามหลังเพียงแค่ 1 ประตู ครึ่งหลังก็ตรงกันข้ามเรากลับมาทำได้ดีขึ้น แต่กว่าจะยิงประตูตีเสมอได้ก็ใช้เวลานานแต่สุดท้ายเราก็เสียประตูจากลูกตั้งเตะลูกที่ 2 โดยโค้ชชาวดัตช์ยอมรับว่าเรื่องลูกตั้งเตะซึ่งเคยเป็นจุดแข็งเมื่อฤดูกาลที่แล้วกลับกลายเป็นจุดอ่อนในซีซั่นนี้ เราต้องหาสมดุลที่ดีกว่านี้เราเสีย 2 ประตูจากลูกตั้งเตะให้นิวคาสเซิลและมาเสียอีก 2 ลูกในเกมนี้ ซึ่งถือได้ว่าในปัจจุบันลีกนี้ให้ความสำคัญกับลูกตั้งเตะมากขึ้นเรื่อยๆ และสล็อตยังอธิบายถึงปัญหาที่ทีมเผชิญกับสไตล์การเล่นของพาเลซว่า พวกเขาเล่นเกมรับบล็อกต่ำ มีนักเตะที่รวดเร็วสำหรับการโต้กลับและมาเตต้าก็ใช้ร่างกายได้ดีมาก ครึ่งแรกเรามีปัญหาเยอะมาก แม้ครึ่งหลังเราครองบอลได้ แต่ก็ยากที่จะเจาะบล็อกนั้น ในส่วนของประตูที่เสียในช่วงทดเวลาบาดเจ็บสล็อตมองว่าเป็นสิ่งที่ทีมต้องเรียนรู้การเสียประตูในช่วงนั้นไม่เหมาะเลย แม้จะมีการต่อเวลาเพิ่มขึ้นแค่ครึ่งนาที มันก็ยุติธรรมแต่เราต้องป้องกันการทุ่มบอลให้ดีกว่านี้ทุกเกมคือบทเรียน และเราสามารถเรียนรู้จากความพ่ายแพ้ครั้งนี้ได้เช่นกัน และนี่ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจกับเกมที่คริสตัลพาเลซเปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูล